สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้ป้าพูดกะสิ พาไปหาเจ้าขนฟูนะ อืม อืม ไว้ออกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ตกเย็นแล้วนะคะ นะคะ กลับกล่องได้ปะเนาะ โอ๊ย นี่ไงต้นไอ้นั่นน่ะ ต้นอะเอ้ย นั่นแหละ โอ้นู่นไง หนูกลับกล้องได้ปะเนี่ย วันนี้เรามี เต็มคาราเบล เฮ้ยยก มาแล้ว วันนี้ไม่โกหกจ้า วันนี้แม่ไม่โกหก ไม่รู้ว่าแน่ใจเห็นหรือเปล่านะ วิ่งมากันใหญ่เชีย นี่ คนละชิ้นนะลูก ไอตัวดำยังไม่ได้เลย นั่นน่ะอยู่ข้างหลังกันอีกละ ดำ นู่นอีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่ตัวนี้มันอยู่ข้างบนเนี่ยเออ ฉลาดมากฉลาดมาก หนูไม่แน่ใจนะว่ากล้องมันจะแพนไปได้ไหมอ่ะหนูอ่ะ อืม นี่ไงคนที่ไม่เคยกลัวฉันเลย อ่ะ คนละชิ้นลูกคนละชิ้นอ่าฮะ นั่นส่วนอีกสามตัวก็ เอ๊ะ ทำไมตัวดำเหลือสองตัว เอาลูก อ่ะ อ่ะ โอ้ยขาวมึงอย่าไปแย่งเขาเยอะดิไม่ไอ้ดำมันกินมั่ง <laughs> ไงตัวที่ไม่เคยกลัวหนูเลย <laughs> อะลูกอะดำอะ ดำให้ดำ เออ โอ้ยหนูไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกมายังไงนะ อะไรหมดแล้วเจ้าค่ะ สองชิ้นสุดท้าย ดิฉันจะต้องแบ่งปันนะคะ หนูอย่าแย่งสิลูกอ่ะอ่ะไปนู่นนู่นข้างหลัง หนูเอาไป โอ้โหทีนี้อีดำไม่กลัวกูเลยนะ <laughs> อีดำ อีดำ อีดำนู่นอีดำตัวนึงเอาไปลูกไป เออ อุ้ยลมแรงอยู่นะจ๊ะ เอาลูกไปกินข้างล่างนู่นไปกินข้างหลัง นั่นข้างหลังเพื่อนเอา ฝั่งดีได้ฝั่งร้ายเสียหมดแล้วค่ะลูก โอ๊ยดูนาง <laughs> ดูนาง Modellen นะยอง นี่นี่ modellen is up นะ อะไร off แล้ว off off is off ยง off ไอ how do อืม อยาก <laughs> โอ้ขนมปังถุงหนึ่งหนูเบิดเนี่ยพี่น้อง เออ ไว้กรีด นางบอกว่าโอ้โหวันนี้ป้ามาไม่โกหก เออ